เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ปัจจุบันมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดในผู้หญิงไทย โดยส่วนใหญ่แล้วสตรีที่มีอายุเกิน สามสิบห้า ปีขึ้นไป ควรได้รับการตรวจแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์ แต่ด้วยจำนวนของหน่วยบริการที่มีจำกัด อาจทำให้การเข้าถึงบริการเป็นไปได้ยาก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับโรงพยาบาลบางคล้า จึงจัดบริการรถเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และสิทธิประโยชน์บัตรทอง เพื่อตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมเชิงรุกในชุมชน ช่วยให้สตรีกลุ่มเสี่ยงสามารถเข้าถึงบริการได้อย่างสะดวกรวดเร็ว รู้ผลทันที โดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คัดกรองสตรีกลุ่มเสี่ยงไปแล้วกว่า เก้าพันสามร้อยสี่สิบสาม ราย พบผู้ที่มีความเสี่ยงสูง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ราย และผู้ที่ได้รับการวินิจฉัยเป็นมะเร็งเต้านม สี่สิบสอง ราย และมีเป้าหมายตรวจคัดกรองให้ครบ หนึ่งหมื่น คนภายในปีนี้ค่ะ
มะเร็งเต้านมก็เป็นอีกโรคหนึ่งนะครับ ประชาชนของเราเนี่ยยังเข้าไม่ถึงบริการนะครับ โดยเฉพาะการตรวจวินิจฉัยต่างๆนะครับ มาพบแพทย์แล้วเนี่ยเป็นมะเร็งระยะท้ายๆนะครับ ซึ่งทำให้มีผลต่อการรักษาและการรอดชีวิตของโรคนี้นะครับ โครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมนะครับ คือการเราเพิ่มช่องทางของการเข้าถึงบริการนะครับ คือรถแมมโมแกรมเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งใช้สำหรับออกพื้นที่ต่างๆในเชิงรุกของเรา
สถิติของกรมการแพทย์หรือว่าศูนย์มะเร็งจะพบว่าแนวโน้มการเกิดมะเร็งเต้านมตอนนี้ค่ะ เริ่มเป็นในหญิงไทยที่อายุน้อยลง แนวทางการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมในประเทศไทยของเดิมค่ะ ให้ผู้หญิงเนี่ยเริ่มตระหนักได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี โดยการที่หมั่นตรวจเต้านมด้วยตนเองทุกเดือน แล้วก็ถ้ามากกว่า สี่สิบ ปีเนี่ยค่ะ สักครั้งหนึ่งในชีวิต ท่านควรจะได้รับการคัดกรองการตรวจมะเร็งเต้านมด้วยแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์สักหนึ่งครั้งนะคะ
อ๋อเราร่วมกับอสมนะครับแล้วก็ท้องถิ่นนะครับในการค้นหากลุ่มสตรีที่อายุตั้งแต่ สามสิบถึงเจ็ดสิบ ปีขึ้นไปเราให้เคาะตามบ้านแล้วก็เชิญชวนมาร่วมคัดกรองเราจะเชิญคุณหมอมาตรวจเชิญคุณหมอมาร่วมผ่าตัดที่โรงพยาบาลบางคล้าเราอยากให้ตรวจได้เร็วขึ้นเพราะถ้าตรวจเร็วรักษาเร็วเนี่ยหนึ่งประหยัดแน่นอนสองสุขภาพชีวิตดีขึ้นจะเห็นว่าถ้าคนป่วยคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ป่วยคนเดียวมันป่วยทั้งครอบครัว
ก็เข้าง่ายถึงขึ้นสะดวกขึ้นค่ะ ก็ดีต่อประชาชนที่ว่าเขาไม่มีรายได้อะไรแต่นี้เขาไปคัดกรองที่ศูนย์ใกล้บ้านเขาไปอนามัยที่บ้านไปตรวจแล้วเขาก็บอกว่าเจอก้อนเขาเลยให้มาทำที่นี่ส่งมาที่นี่ค่ะ
คือทำด้วยวิธีการแมมโมแกรมอัลตราซาวด์นะฮะมันจะแบ่งระดับความเสี่ยง ตรวจไม่เจออะไรเลยเราเรียกว่าระดับศูนย์ดูแล้วเนี่ยยังไงก็คงมีปัญหาว่าที่จะเป็นมะเร็งเนี่ยเราเรียกว่าระดับหกคนที่เจอแล้วไม่แน่ใจแต่มีความเสี่ยงสูงก็คือระดับสามระดับสี่ไม่แน่ใจแล้วจะทำให้แน่ใจได้ยังไงก็ด้วยการเอาชิ้นเนื้อมาตรวจมันต้องทำโดยศัลยแพทย์การที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยได้มีความคิดได้เริ่มที่จะใช้ห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลประจำอำเภอแล้วก็หาศัลยแพทย์มาช่วยก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้คนไข้ไม่ต้องรอนาน
จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็เป็นจังหวัดแรกๆนะครับที่ปรับกลยุทธ์ในการคัดกรองมะเร็งเต้านมนะครับจากเดิมที่โรงพยาบาลจะตั้งรับให้ประชาชน walk in เข้าไปคัดกรอง ก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกับโรงพยาบาลในพื้นที่ออกแบบร่วมกัน แล้วก็มีรถเคลื่อนที่ที่จะไปทำงานเชิงรุกให้ประชาชนในจังหวัดของตนเองในพื้นที่ของตนเองได้เข้าถึงบริการให้มากที่สุดส่วนของสปสช.ก็สนับสนุนด้านค่าบริการ ก็วันนี้เราพาทุกท่านมาดูแบบอย่างนะครับที่เกิดขึ้นได้จริงทำได้จริงนะครับก็โรงพยาบาลอื่นๆ จังหวัดอื่นๆนะครับถ้าท่านเห็นว่าโครงการแบบนี้เป็นโครงการดีๆนะครับท่านก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ในจังหวัดของท่านได้นะครับ
แล้วพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ